เป็นคำถามที่หลายคนถามผมมาเยอะมากนะครับว่าห้องที่เมลเบิร์นเป็นยังไงนะครับหรือว่าห้องที่ประเทศออสเตรเลียนะเป็นแบบไหนนะครับทุกคน เป็นจุดไคลแม็กซ์ของคลิปนี้นะครับอันนี้เป็นห้องนอนของผมครับ ทะเดมสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวห้องพักนะครับที่เมลเบิร์นนะครับออสเตรเลียนะครับผมซึ่งเป็นคำถามที่หลายคนถามผมมาเยอะมากนะครับว่าห้องที่เมลเบิร์นเป็นยังไงนะครับหรือว่าห้องที่ประเทศออสเตรเลียนะเป็นแบบไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวพวกเรื่องราคานะครับผมเรื่องอ่า facility ต่างๆเดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้หมดเลยนะครับในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนแรกละกันนะครับผมก็คือหลักๆห้องทั่วไปนะครับที่ออสเตรเลียส่วนใหญ่ก็จะมีโซน kitchen ซึ่งน่าจะเป็น main หลักที่จะต้องมีนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับทุกคนก็คือมี sink ล้างจานนะครับผมอันนี้ตู้เย็นเขาก็จะมีให้นะครับผมที่เก็บของต่างๆนะครับผมอันนี้ก็ก็เป็นเตาแก๊สทุกคนอ่าเวลาทำอาหารที่นี่เราจะต้องเปิดตัวนี้ครับ แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ไม่ใช่ครับทุกคนอันนี้คือเป็นเครื่องดูดควันนะครับทุกคนซึ่งจะต้องใช้เวลาที่เรา cooking นะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่เปิดนะครับควันออกก็คือมันจะขโมงอยู่ข้างในห้องเรานะครับแล้วก็รถดับเพลิงจะมาทุกคนถ้ารถดับเพลิงมานะครับซึ่งโดยที่เรายังไม่ได้แบบเกิดเหตุไฟไหม้ใช่ไหมเราก็จะเสียค่าปรับเยอะมากครับทุกคนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับผม อ่ะขอบอกก่อนครับอันนี้คือผมเช่าห้องกับพี่คนไทยนะครับที่เขาทรายห้องทิ้งไว้ที่นี่นะครับไม่ใช่ห้องของผมเองนะครับทุกคนนี่อันนี้ทุกคนมาดูนี่เดี๋ยวผมจะแสดงมายากลให้ดูนะครับทุกคนอันนี้ไม่มีที่ประเทศไทยหรืออาจจะมีหรือผมไม่รู้นะครับทุกคนดูนะหนึ่งสอง หมัดของธานอสครับทุกคนนี่มันเรียกว่าถังขยะเด้งดึงครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับผมเด้งดึงแล้วก็ปุ๊บนี่เห็นไหมอัตโนมัติทุกคนโดยที่ไม่ใช้เครื่องจักรหรือว่าอะไรนะไม่มีอะไรเสียบสายทุกคนเออเห็นไหมแค่แตะนะผมเออนี่ โคตรเท่อยากได้ไปไว้ที่ประเทศบ้านเกิดผมนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเตาอบไมโครเวฟนะครับก็คือมีทั่วไปครับผมจะเป็นเครื่องล้างจานทุกคนซึ่งโคตรเท่ครับแต่ไม่เคยใช้นะครับไม่รู้ใช้ยังไงนะผมก็คือมีไว้ประดับบารมีแล้วกันครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับโซน kitchen นะผมอ่ะถัดมาข้างๆนี่ก็จะเป็นที่วางรองเท้านะครับผมก็มีสองอันครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโซฟาครับทุกคนก็ใช้ทานข้าวนะครับผมกินอาหารรับประทานอาหารทั่วไปครับผมอันนี้ก็เอาไว้ใช้ทำงานครับก็จะเป็นเก้าอี้แล้วก็โต๊ะทำงานทั่วไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูทางนี้อันนี้จะเป็นเป็นวิวของห้องแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ที่ผมเอาปิดทิ้งไว้เพราะว่าอ่าถ้าเปิดก็คือแสงมันจะเข้าแล้วมันจะย้อนแสงครับทุกคนก็เลยจะต้องปิดม่านทิ้งไว้นะครับทุกคนแต่คือวิวอันนี้ก็คือสวยอยู่ครับผมมันเป็นวิวทะเลนะครับเป็นฝั่งของเซาท์เมลเบิร์นนะครับผมจริงๆไม่อยากเปิดครับอ่ะเดี๋ยวแสดงมายากลแล้วกันครับอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะติดชิบหายเดี๋ยวทำไงวะ เออนี่นี่ทุกคน ให้เดม อันนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า dryer นะที่นี่นะครับที่ออสเตรเลียส่วนใหญ่ถ้าห้องทั่วไปนะครับเขาจะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่อง dryer แบบนี้นะครับผมก็คือเป็นเครื่องอบผ้าทุกคนซึ่งดีมากเพราะว่ามันไม่ต้องเอาไปตากข้างนอกไม่ต้องเปิดออกไปไม่ต้องทนหนาวทนร้อนอยู่ข้างนอกบางวันก็คือมีประมาณสี่ฤดูเลยบางอ่าช่วงเช้าฝนตกตอนบ่ายนี่คือร้อนแล้วก็ตอนเย็นหิมะไม่มีนะครับทุกคนก็คือแบบอากาศทั่วไปคือมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับทุกคนมาดูห้องน้ำกันทุกคน อันนี้ผมอยากจะ present มากนะครับทุกคนมันมีอะไรดีหรอไม่มีอะไรดีครับผมนอกจากผมเนี่ยแหละดีไม่มีอะไรเลยครับทุกคนก็จะแบ่งโซนอาบน้ำอยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็สามารถอึได้ทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องสาธิตให้ดูนะครับทุกคนว่าต้องทำยังไงนะเออเผื่อบางคนไม่รู้นะครับผมนี่แบบนี้เลย หยอกทุกคนอ่ะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับผมแล้วก็อันนี้สามารถเปิดได้ทุกคนตอนแรกผมไม่รู้นะครับนี่ช่วยก็สามารถเก็บของอะไรได้นะครับอ่ะไม่ให้ดูนะครับเพราะว่าไม่ใช่ของผมคนเดียวนะครับของคนอื่นด้วยครับอ่ะเดี๋ยวลืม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 มันมีห้องลับอยู่ทุกคนก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้นี่แล้วมันก็จะมีห้องลับอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะครับทุกคนก็จะหลบอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาซักผ้าต่างๆนะครับทุกคนแล้วก็มีที่เสียบปลั๊กไว้ตรงนั้นด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็คือสะดวกนะครับซักผ้าไปนะครับก็ปิดไปนะครับเสียงจะไม่ออกข้างนอกนะครับทุกคนก็อาบน้ำไปด้วยนะครับผม ทุกคนผมลืมบอกไปนะครับว่าห้องนี้นะครับเป็นสองห้องนอนนะครับผมหนึ่งห้องน้ำซึ่งอีกห้องหนึ่งฝั่งนู้นครับก็จะเป็นห้องของคนอื่นนะครับที่เขาก็มาเช่าร่วมกับผมนะครับซึ่งในห้องนี้นะครับทั้งหมดสี่คนนะครับทุกคนก็คือห้องละสองครับเป็นคู่เพื่อนแล้วก็คู่เพื่อนนะครับใครเป็นคู่รักนะครับก็สามารถมานอนได้นะครับผมแต่ก็ถ้าถามว่ามันเยอะไหมนะครับสำหรับผมก็เพื่อประหยัดตังค์ทุกคนแล้วก็ต้องมาอยู่ห้องแชร์แบบนี้นะครับผมก็คือหลักๆสี่คนครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้อยู่ห้องนะครับเพราะว่าไปทำงานนะผมก็ห้องมีไว้นอนเล่นนิดๆพักผ่อนนิดๆหน่อยๆครับผมอ่ะต่อไปทุกคนเป็นจุดไคลแม็กซ์ของคลิปนี้นะครับอันนี้เป็นห้องนอนของผมนะครับมาดูว่ามันจะรกหรือเปล่านะ
อยู่กับใครครับ
อยู่กับผีครับผม <laughs> หยอดครับอยู่กับเพื่อนนะครับผมพะเดมโอ้ นี่นะครับผมห้องนอนเดี๋ยวดูปุ๊บ เด้งดึงมากทุกคน ห้องนอนที่นี่คือเด้งดึงมากนะผมนี่มันก็มีประมาณนี้ทุกคนก็มี ตู้ชั้นวางของนะครับผมเนี่ยเฮ้ยแล้วก็พื้นพื้นเนี่ยมันนิ่มมากทุกคนสำหรับเมืองหนาวทุกคนมันจะเป็นแบบ แบบนี้ครับทุกคนมันสามารถนอนกลิ้งได้นะครับผม เออมันนิ่มมากเนี่ยเนี่ยดู คือถ้าเป็นที่ไทยนะไม่มีแบบนี้ทุกคนเพราะว่าอะไรที่ไทยมันเป็นเมืองร้อนทุกคนเนี่ยมันสามารถทำให้เราหายอุ่นได้เออ แล้วก็อาจจะถามว่าเอ้ยห้องมีแค่นี้เหรอแล้วของผมเอาเก็บไว้ไหนนะครับผมตรงนี้นะครับทุกคนนี่ของผมก็จะเก็บไว้ในนี้นะครับผมสามารถเปิดได้ครับทุกคนนี่เลื่อนออกมานะครับผมแล้วก็จะมีเสื้อผ้าของผมนะครับของยูทูบเบอร์นะครับอันดับที่หกสิบล้านนะครับของประเทศไทยเนาะเออนี่อันนี้ก็จะเอาของทิ้งไว้นะครับผมอุปกรณ์ต่างๆนะครับเสื้อผ้าเนาะ ห้องนอนก็มีประมาณนี้นะครับผมก็อยู่กับเพื่อนสองคนนะครับผมค่าห้องก็จะหารกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาคุยเรื่องค่าใช้จ่ายละกันนะครับทุกคนอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับทุกคนคือห้องเนี่ยมันจะมีสี่คนก็คือมีสองห้องห้องละสองคนใช่ไหมราคาที่ผมจ่ายนะครับทุกคนเฉพาะห้องของผมหนึ่งร้อยแปดสิบห้าต่อสัปดาห์อยู่สองคนนะครับตกประมาณสามร้อยเจ็ดสิบต่อหนึ่งห้องนะครับอันนี้คือราคาที่เมลเบิร์นนะครับผมซึ่งถ้าเป็นราคาของที่อื่นนะครับอย่างเช่นซิดนีย์หรือว่าทางฝั่งเพิร์ธหรือว่าฝั่งบริสเบนนะผมก็ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับทุกคนสำหรับค่าห้องของผมนะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าถือว่าถูกนะครับ
ราคานี้รวมค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตหรือยังครับ
คิดว่ารวมไหมครับเนี่ยทุกคนค่าน้ำเนี่ยเราต้องจ่ายไหมคือที่นี่ พูดถึงค่าน้ำคือทุกคน ต้องจ่ายไหม ไม่ต้องจ่ายแล้วครับเพราะว่าราคาที่นี่ส่วนใหญ่จะรวมบิลนะครับแล้วน้ำสามารถดื่มจากก๊อกได้เลยนะครับอันนี้ที่ออสเตรเลียนะครับผมก็รวมบิลนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าไฟใช้เท่าไหร่ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับแต่ว่าก็จะพยายามไม่ใช้เยอะแล้วกันก็ประหยัดประหยัดให้กับเจ้าของห้องนะครับเดี๋ยวเจ้าของห้องเขาก็จะจ่ายแพงเกินไปนะครับเขาอาจจะขึ้นเรทราคาของเราก็ได้นะครับค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีนะครับทุกคนสาธารณูปโภคต่างๆคืออย่างเช่นส่วนกลางเราก็ไม่ได้จ่ายนะครับผมแต่ว่าส่วนกลางที่เราจะสามารถใช้ได้ก็คือจะมีจิมนะครับผม gymnasium ข้างบนนะครับเป็นฟิตเนสนะครับสามารถใช้ได้ฟรีอ่ารวมถึงห้องซาวน่าก็มีนะครับแล้วก็ที่พิเศษนะครับผมก็คือจะมี ไอเนี่ยอะไรวะ
พู
พูนะครับสระว่ายน้ำทุกคน <laughs> คิดคำไทยไม่ออกทุกคนอยู่ออสมาเอ้ยไม่ได้นานเท่าไหร่นะเจ็ดแปดเดือนงงไปหมดแล้วอ่ะก็จะมีสระว่ายน้ำให้เล่นฟรีนะครับทุกคนเราสามารถไปใช้ได้ซึ่งจะเป็นชั้น top ที่สุดนะครับชั้นหลักๆชั้นห้าสิบ up นะครับของตึกนี้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรีวิวที่ครบครันนะครับสำหรับอ่าห้องที่เมลเบิร์นนะครับเอ้ยหรือว่าใครที่ยังไม่อยากอยู่ในโซนตัวเมืองทุกคนก็สามารถไปอาศัยอยู่ที่มันห่างไกลจากตัวเมืองได้อันนั้นคือราคาห้องจะถูกถูกมากบางทีก็คืออาจจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบก็มีนะครับทุกคนแต่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่านี้นะครับทุกคนซึ่งราคาห้องมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ราคาห้องที่ผมได้คือผมได้ช่วงแรกๆที่คนยังมาไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าตอนนี้วีซ่านักเรียนนะครับวีซ่า Work and Holiday ที่เพิ่งได้ไปมันมาณตอนนี้ทุกคนกำลังเริ่มทยอยมาซึ่งถ้าคนมาเยอะนะครับผมห้องมีน้อยนั่นก็แสดงว่าราคามันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในอนาคตอาจจะแตะที่สามร้อยก็ได้นะครับต่อหนึ่งสัปดาห์ต่อคนนะครับทุกคนอ่ะขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ยังชมมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวนะครับอยากรู้อะไรนะครับมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับที่คลิปนี้นะครับที่ใน YouTube หรือว่าอ่า Facebook ของผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้นะครับหรือว่าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็แจ้งมาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นออสเตรเลียด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ ผมไม่ได้ ไม่ขึ้น